วันนี้มั้ย จ่มไว้ก่อนให้เบื่อวะ
เต้าก็มี
ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุก
เอาที่เป่ง
เต้าขอเลย แบบเอาศูนย์มันเนอะ
เต้าขอเลย เอาไปปล่อย
ไปเอาศูนย์ เอาศูนย์
ขอไป
คือไปเอาศูนย์ ออก เอาศูนย์ง่าย ออกศูนย์ง่าย
ออกเนี่ย ออกจากศูนย์
เอาของคาราโดนนะกะ เที่ยงเดียว
ต้อยตี๋นเนอะ ระวังเนอะ
ยกขึ้นกะ ยกขึ้น
มันหนักเว้ย
ยกขึ้น ยกขึ้นไปแล้ว
แหม แหม
ตัวเล่นน่ะ
ระวัง ระวังมันคมมือเนอะ
แค่ไม้ออกนะ แค่ไม้พื้นน่ะ
โอ้ ขอปูให้ลูกก็ได้
เดี๋ยว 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 เข้า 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 เข้า
เดี๋ยวรองูออกก่อนก็ได้
เอาไปนอกก่อน
เดี๋ยวเผิงยาวไปเลย เผิงยาวเหมือนเดิม
อย่างล้ำเหลือ
เนี่ย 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 ต้นนี้
ล็อก กำล็อก กำล็อก
เมื่อใดได้ก็ได้งู เมื่อใดก็ได้งูนั่นแหละ
ไม้งูบอย ไม้งู
ไม้งูไหม
นี่เนอะ นี่เนอะ มันเป๋นคนบอกของเขาแม่เนี่ย นี่แน่
อันนี้นี่ปิ้งขึ้นมาได้
ปลานักขนาดอะ
โอ้ น่าไปเนี่ยน่ะ
ปลาดุกสองตัวนี้เอาใหญ่ปิ้ง
เขาจะออกตางไหน ออกตางใต้ว่าตางไอ้ต้อย ออกตางใต้นั่น
ปลาดุกเล่นก่อน
ใครเป็นคนมัดเนี่ย
เตาขอด้วย บุ้ยไปปล่อย
แต่อันนี้มันคือซีนี่หลม ปลาดุกหน้าโอ้ยเจ้ายังอะ
ก็มาเอางู เอางูกับพ่อป่า
เอามาป่า ป่านี่น่ะ
แล้วมาป่าหั่น
ป่านี่เขาบอกออกแล้ว
เอางู
ปลากดไปตวง
วันนี้นี่เผาเกลือเนาะ
นี่เขาซื้อตี้ออดๆ ไว้ให้ดี เอาจี้จ้ำหมดเลยนะ จ้ำตาย จ้ำงูอะ
เออ มันไปเจ็บจ้ำงู มันจะลากไปเป็นเตื้อเป็นเตื้อนะ
โอ้ เกลือน้ำเนปะแบบเตะแบบ
โอ้ เอาคือน้ำเนขอเอาอันตี้ลากงูเขา
ที่เนี่ย
มาแล้วปุ้ยมาแล้ว
ที่เนี่ยมันกินนั้น อันนี้ก็ได้
นะ
เมื่อกี้นะ มันให้มันดี มันแบบตัว
โอ้ ปลากดจันหมอนะ ต้มส้ม แกงส้มครับ
ปลาดูดตะกี้ได้
สูงไปเผียสูงไป
โอ้ เจ๊กปลาลิมก็มีเจ๊ก
เอาไปดุกไปแลบ แลบรอเหมาะขนาด
ว้า
เจ๊จะโหลดนะ เรา
ว่าน้ำคู่มันแล้ว มันแลบมันแล้ว
ว่าจากอันสุกสุกแล้วอ่ะ หุบหุบไป บ้านละปูบ้านฮะ จั่วฮะ
จุกแต่ว่าแน่นอน
ถ้าออกมาแล้วกองคอขี่รถออกไปซ้อนกันออกไปจะหวยละ
จกก็ฮูไปได้กะ กองที่ฮูได้กะ
ได้ครับ มันแบบ
ตอนหลัง
เนี่ย จับละ ไอ่โง่
ฮะ แปลกมันอยู่บนเถอะ
มานี่ มานี่ มานี่
เอาไล่ไปให้ ไล่ไปให้ ไล่ไปให้
เต็มดิ
เออ เอวะ โอ้โห
เข้าไปอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
หดเข้าไปอ่ะ
เดี๋ยวมันมี
เอาหดเข้าไปอ่ะ
มานี่ มานี่
มันตึงหมดไป หดเข้าไป
โอ้โห หูไป หูไป
หูไป หูไป
เอาละ เอาละ